สวัสดีครับกับผมนายยุทธนาวิเศษสิงห์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย เป็นผู้รับผิดชอบตำบลขามเท้าพัฒนาครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับพี่ละอองภูจวงนะครับ เป็นเกษตรกรสาขาไรนาส่วนผสม ซึ่งมีแปลงเกษตรนะครับ อยู่ที่บ้านน้ำใสตำบลขามเท้าพัฒนาอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวละอองภูจวงค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันนี้ทำการเกษตรไร่นาประเภทสวนผสมค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ ห้าสิบสอง ตารางวา เดิมทีแปลงนี้ก็คือเป็นที่นา สมัยก่อนก็คือเรียนจบเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดก่อน ก่อนที่จะมาทำเกษตรอะค่ะ เนื่องจากพ่อแม่แก่ชรา ก็เลยต้องกลับมาดูแลพ่อแม่อะค่ะ ก็เลยกลับมา ไม่อยากไปทำงานข้างนอกแล้ว อยากมีที่ทำงานเป็นของตัวเอง ก็เลยขอที่บ้านก็คือ ถมที่นา ให้ไปทำให้ให้มาเป็นสวนก็คือ ทำแบ่งเป็นสัดส่วนก็คือทำเป็นเลี้ยงมีมีบ่อเลี้ยงปลาด้วย แล้วก็ทำเกษตรด้วย มีพืชในแปลงก็จะมีฝรั่งมะนาว พืชหลักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใบพลูกินหมากค่ะ ก็คือปลูกพืชหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปค่ะทำทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ ทำผลผลิตขายด้วยค่ะ ก็เหตุผลที่กลับมาทำเกษตรก็คือ มีความเอ่อ ชอบ เคยดูในรายการทีวีที่มีหลายๆคนที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า มาใช้ก็คือเห็นเขาปลูก และทำสวนแล้วมีความสุขเออก็เลยคิดว่าเออกลับมาทำแล้วก็ปลูกในสิ่งที่ตัวเองกิน ชอบอะไรก็ปลูก กินอยากกินอะไรก็ปลูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายในในครัวเรือนได้ค่ะ และที่สำคัญคือได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาที่พบในการทำเกษตรของแปลงนี้ก็คือช่วงแรกก็คืออย่างที่บอกเป็นที่นานะคะ ก็จะมีการ มีปัญหาเรื่องดิน เรื่องน้ำเรื่องโรคแมลงก็คือน้ำก็คือไม่พอใช้ตลอดทั้งปีนะซึ่ง ช่วงที่มีปัญหาคือเข้าไปทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะกรมส่งเสริมได้ ให้คำปรึกษาก็คือเรื่องน้ำก็คือแนะนำให้ไป ติดต่อหน่วยงานที่มีการเจาะบาดาลของกรมทรัพย์ก็คือ เจาะบาดาล ใช้น้ำใต้ดินขึ้นมาใช้แล้วก็ สองก็คือเกี่ยวกับโรคแมลงที่เกิดขึ้นกับพวกศัตรูพืชก็คือทางสำนักงาน ให้ความรู้ด้วยการนำความรู้แล้วก็นำสารสอนทำสารชีวภัณฑ์เพื่อจะมาแก้ไขปัญหาในแปลง พร้อมกับพร้อมทั้งให้ประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน และก็บุคคลที่สนใจนำไปใช้ต่อได้ค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาเรื่องน้ำนะคะตอนนี้คือได้แก้ปัญหาคือ ใช้วิธีการเจาะบ่อบาดาลใช้แผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นมาพักบ่อเพื่อใช้ในการเกษตร ปัจจุบันนี้คือ ใช้พอเพียงทั้งปีค่ะโดยด้วยการสนับสนุนของ กรมทรัพยากรของจังหวัดมหาสารคาม ส่วนโรคพืชแมลง แล้วก็โรคพืชต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแปลงตอนนี้ก็คือได้ความอนุเคราะห์จากสำนักงานเกษตรนะคะนำสารชีวภัณฑ์ แล้วก็สูตรน้ำหมักต่างๆ มาสอนแล้วก็ พร้อมบอกวิธีการใช้ ทำให้โรคแมลงลดน้อยลง ตอนนี้ก็คือส่งเสริมให้ ขอใบรับรองของจากกรมวิชาการ ก็คือได้ใบรับรอง จี เอ พี สิบ ชนิด ซึ่งทำให้ ราคา ผลผลิตในแปลงนี้ ราคาคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ได้ดีมากกว่าเดิมค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านของสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์ ต้นพันธุ์ทางสวนเราก็มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไส้แดงพลูกินหมาก แล้วก็พืชพันธุ์หลากหลายชนิดสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า ห้า สอง เฟซละอองภูจวง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า ห้า สอง ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับกิจกรรมการเกษตรของสวนละอองภูจวง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับผู้ที่ได้รับชมจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้กลับไปประยุกต์ใช้ภายในกิจกรรมการเกษตรของตนเองสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านการเกษตรนะครับ สามารถโทรมาติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สวัสดีครับ